น้ำเดือดแล้วบาดนี้สิเอาน้ำมาใส่นะจ๊ะ น้ำเดือดเดือด hot water น้ำเดือดเดือดแล้วก็ต้มน้ำเกลือจ้า นี่ต้มน้ำเกลือ hot water with salt with salt น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือ พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวต้องเอาไปต้มอีกรอบนึง นี่จะหม้อเล็กได้แค่2ขวด ต้มนะจ๊ะ ต้มไว้นะจ๊ะ ต้มให้มันสุก ฆ่าเชื้อนะคะ ต้มไว้ คว่ำก้นมันไว้จ้า จ้า มาเบิ่งเสร็จแล้วจ้า ต้มเสร็จแล้วนะจ้า นี่ ต้มเสร็จแล้วจ้า นี่ต้มฮ้อนๆอยู่นี่จ้า ฮ้อนๆอยู่นี่ ต้มเสร็จแล้วจ้า นี่คว่ำไว้ เดี๋ยวยายสิหงายขึ้นให้เบิ่งจักหน่อยเนาะ ที่คว่ำไว้ก่อนเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวจั่งสิคว่ำไว้ใหม่จ้า นี่ นี่คือสตรอเบอรี่ที่เราทำนะจ๊ะ นี่ ที่ยายเพิ่งเฮ็ดมื้อนี้ล่ะจ้า นี่ เฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะจ้า ลองเบิ่งว่ามันสิกินเก็บได้โดนบ่ เนี่ย เพิ่งเฮ็ดจ้า เนี่ย อุ้ย ฮ้อน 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 ขวดบ่มี ยายได้ใส่ขวดอันนี้ นี่ นี่คือสตรอเบอรี่ของยายนะคะ เก็บไว้เบิ่งลองทดลองจ้ะ นี่คือการทดลองเบิ่งว่ามันสิเก็บได้โดนบ่ มันสิกินเก็บได้ส่ำใด โดนส่ำใด เนี่ย เฮ็ดไว้เมือกินลองเบิ่งจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ